วันนี้จะพามาดูเรือดูดทรายกำลังปล่อยทรายลงที่ ริ่มแม่น้ำนะครับ มันก็จะเป็นเรือใหญ่ๆ ไม่แน่ใจว่าบรรทุกทรายมากี่กี่ตันนะครับ เขาน่าจะคิดไล่เป็นตันหรือว่าเป็น เป็นยังไง เป็นคิวอะไรก็ไม่รู้ นี่คือริมแม่น้ำแม่น้ำคานนะครับ ที่หลวงพระบาง ก็จะมีการก่อสร้างทำกันตลิ่งนะครับ ไม่ให้ดินทรุดตัว โครงการนี้ก็ทำมานานแล้ว เขาจะนำทรายมาใส่ทุกวันมาเติมตลอด ซ่อมไปแล้วก็เติมไป วันนี้มีโอกาสก็เลยได้มาถ่าย สำหรับบางคนน่าจะไม่เคยเห็น ลำใหญ่มาก โครงการนี้ทำเรื่อยๆ ทำมาหลายเดือน อาจจะปีกว่าแล้ว ยังไม่เสร็จ เพราะว่าช่วงนั้นก็ฝนตก ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้ว น้ำเริ่มลดลดมาก ถ้าเสร็จก็น่าจะสวย สวยมากกว่านี้ โครงการนี้น่าจะน่าจะได้ผลมากที่สุดในการป้องกันไม่ให้ดินทรุดตัวสไลด์ลง ปกติก็จะเป็นที่จัดงานแข่งขันประเพณีบุญส่วงเรือนะครับ ก็คือแข่งเรือตรงนี้แหละที่หลวงพระบาง ทุกๆปีก็จะมีการแข่งขันตรงนี้ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูทรายยังเยอะมาก การออกครั้งหนึ่งก็น่าจะใช้เวลานานเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นชั่วโมง หรือว่าหลายชั่วโมงเลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน